สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับผมช่อง YouTube รองบารมีหลวงพ่อทิมครับนะ วันนี้ก็มีสาระดีๆของวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวย ชุตินทโรวัดโฆสิตารามนะครับนะก็ตอนนี้ก็จะเป็นรุ่นปี หกสิบเอ็ด แล้วกันนะครับนะก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่พี่ๆเพื่อนๆสมาชิกนะครับนะให้ผมทำอีกรอบนะครับนะก็คืออยากจะดูลายน้ำชัดๆนะครับนะผมจะได้ซูมให้เห็นนะครับนะสำหรับสมาชิกที่กำลังกดติดตามช่อง YouTube ผมนะครับนะรองบารมีปู่ทิมครับนะก็ฝากให้พี่ด้วยนะครับนะฝากกดติดตามกดเข้ามาทั้งหมดนะครับนะแล้วก็กด นี่นะครับนะก็จะเป็นช่อง YouTube ผมนะครับนะแต่สิ่งที่พี่เพื่อนกดติดตามผมแล้ว ผมจะมีรางวัลให้นะครับนะสำหรับคนที่กดติดตามช่องเพจผมนะครับนะก็จะเป็นนี่ครับนะณสิวังพมมามะอาอุนะครับนะวันที่ หนึ่งเดือนสิบสอง สองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับนะผมจะแจกให้ทั้งหมดสองใบนะสำหรับคนที่ร่วมกิจกรรมผมนะครับนะแค่คุณกดติดตามตรงนี้นะครับนะกดติดตามกดคำว่าทั้งหมดแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับนะพี่ๆเพื่อนๆจะไม่พลาดคลิปที่ผมทำให้นะครับนะช่องทางที่สองนะครับนะนี่คือชื่อใบทำธุรกรรมของผมนะครับนะก็คือรองบารมีปู่ทิมนะครับนะถ้าผมไม่ส่งใบนี้ให้พี่ๆท่านใดที่เช่าบูชากับผมห้ามโอนตังเลยนะครับนะผมต้องส่งใบนี้เท่านั้นนะครับนะก็เป็นใบทำธุรกรรมของผมก็คือชื่อผมก็คือรองบารมีปู่ทิม Facebook ผมนะครับนะ Facebook ผมชื่อรองบารมีปู่ทิม ไอ ดี ไลน์ ผมก็จะเป็นแบบนี้นี่ผมจะซูมใกล้ๆหน่อยนะครับนะให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับนะก็จะเป็น ไอ ดี ไลน์ ผมก็คือ L O N G สองห้าสองเจ็ดสี่เก้า หรือ คิว อาร์ code นี่ครับนี่ คิว อาร์ code ผม เบอร์โทรผมก็จะคือ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า ห้า สี่ เจ็ด นะครับนะผมมีวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยไม่ว่าจะเป็นปีหกหนึ่งนี่ครับนี่หกหนึ่ง นี่นะครับนะหกหนึ่ง หกหนึ่งนะครับนะจะเป็นจีวรหนังเสสินตะเข็บคู่ตะเข็บเดี่ยวมีหมดนะครับนะให้สำหรับพี่ๆเพื่อนๆได้เชิญชมได้เลยนะครับนะหรือจะเป็นปีหกสองนี่ครับนี่หกสอง นี่นะครับนะ ทุกคุบทุกแบบนะครับนะจะเป็นยันเดียวยันโสยันคู่ยันอะไรนะครับมีมีให้หมดนะครับนะเป็นดวงเสาวรีนะครับนะนี่นะครับนะพี่ๆท่านใดสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับนะทักมาได้เลย แล้วก็จะเป็นปีหกสามนี่นะครับนะหกสามนี่หกสามเป็นนิยมนะครับนะทุกบานนะครับนะก็จะสนใจก็ทักมาได้นะครับนะสนใจทักได้เลยหรือจะเป็นปีหกสี่นะครับนะหกบานนะครับนะหกบานนะครับนะนี่นะครับนะก็จะมีครบชุดนะครับนะเป็นยันเสาวรีนะครับนะก็ข้างหลังเป็นยันอิติปิโสเกียนะครับนะอิติโสอิปิติโสเตียนะครับนะก็จะเป็นยันเสริมดวงนะครับนะก็พี่ท่านใดอยากได้จะเป็นเหรียญหนุมานก็มีให้นะครับนะสายทองก็มีนะครับนะนี่หกสี่ก็มีนะครับนะหกสามก็มีนะครับนะพี่ท่านใดสนใจก็ทักมาทางไลน์ผมได้เลยนะครับนะนี่ครับ Facebook ผมชื่อรองบารมีปู่ทิมนะครับนะแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ผมและ คิว อาร์ Code ผม ไอ ดี ไลน์ ผมก็ L O N G สองห้าสองเจ็ดสี่เก้า นะครับนะพี่พี่ท่านใดที่เช่าพระกับผมแล้วนะครับนะผมรับประกันแท้ตลอดชีพหรือมาตรฐานสากลบงการพระเครื่องนะครับนะช่องทางที่สองนะครับนะพี่พี่ท่านใดที่เช่ากับผมไปแล้ว ผมยินดีรับเช่าคืนนะครับนะด้วยราคาที่พี่เพื่อนเช่าไป แต่ขอหัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาที่เราเช่ากันนะครับนะในทาง inbox หรือทาง เอ่อทางไลน์นะครับนะก็ขอให้เป็นพระสภาพเดิมที่ผมส่งไปให้พี่ๆแล้วกันนะครับนะผมรับประกันแท้ตลอดชีพจนฝ่าพี่จะเลิกเล่นนะครับนะก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับนะช่องทางที่สองนะครับนะก็วันนี้เราก็จะพูดคุยด้วยเรื่องนี่นะครับนะเป็นรูปถ่ายที่ทุกคนกำลังกดติดตามผมดีๆแล้วก็หลายๆคนโดนเสริมนะครับนะหรือเก๊นะครับนะหรือว่าเก๊อะไรกันครับนะผมจะเรียกว่าเป็นของเสริมแล้วกันครับนะเพราะว่าเป็นที่ไม่ได้อยู่ในการปลุกเสกของรุ่นนี้นะครับนะก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับนะที่พี่เพื่อนติดตามกันดีนะครับนะถือว่าเป็นอีกรูปหนึ่งที่ทำได้เหมือนปีสองหนึ่งมากเลยนะครับนะตอนนี้ผมก็จะหยิบให้พี่เพื่อนดูนะครับนะไม่ไม่ว่าจะเป็นการเลี่ยมกรอบนี่ครับเนี่ยการเลี่ยมกรอบนะครับนะผมจะบอกให้นะการเลี่ยมกรอบมันก็สำคัญเหมือนกันนะครับนะก็พี่ท่านใดอยากได้คลาสสิกนะครับนี่คือบานเป็นบานคลาสสิกแล้วกันผมจะหยิบไว้ก่อนนะนี่คือบานคลาสสิก จะบานใหญ่ๆอย่างนี้นะครับนะ เห็นไหมครับจะบานอย่างนี้การเลี่ยมกรอบก็จะเป็น คลาสสิกนะครับนะก็เป็นคลาสสิกของช่างต่อต่อช่างตอนนั้นแล้วกันนะครับนะผมจะซูมใกล้ๆนะครับนะอ่าให้เห็นชัดๆนะผมจะไปเรื่อยๆนะครับนะคลิปนี้ผมจะไปเรื่อยๆให้สำหรับสมาชิกที่แอดมาหาผมเยอะมากแล้วก็ให้ผมทำช้าๆนะคืออยากจะเป็นดูไปด้วยเพลินๆคุยกับผมไปเพลินๆด้วยนะครับนะพี่ท่านใดสนใจอะไรก็ทักมาหาผมแล้วก็คอมเมนต์ได้คอมเมนต์ได้ได้เลยนะครับนะนี่คือการเริ่มกรอบเดิมนะครับนะวันนี้ผมจะไปช้าๆนะครับนะช้าๆให้เพื่อนๆเพื่อนได้เห็นความคลาสสิกของรูปถ่ายใบนี้นะครับนะปีหกหนึ่งแล้วกันครับนะพี่เพียรท่านใดนะครับนะก็เป็นอีกรูปหนึ่งนะที่ผมชอบนะครับนะเป็นอีกรูปหนึ่งที่ผมชอบถือว่าทำเหมือนปีสองหนึ่งมากนะครับนะถือว่าแค่แตกต่างกันแค่ไม่เท่าไหร่นะครับนะถ้าขึ้นคอก็ไม่อายใครประสบการณ์ผมทำไว้ให้หลายหลายหลายคลิปแล้วนะครับนะในช่อง YouTube ผมนะครับนะแค่พี่เพื่อนกดติดตามรองบารมีปู่ทิมพี่เพื่อนก็จะรู้นะครับนะว่าติดตามช่อง YouTube ผมยังไงนะครับนะนี่ครับนี่คือการเลี่ยมคลาสสิกเห็นนะครับ เห็นนะครับจะปุ่มปั๊มๆการเลี่ยมกรอบสมัยก่อนถือว่ายังไม่เหมือนเทคโนโลยีทุกวันนี้นะครับนะมีเครื่อง สกรีนมีเครื่องอะไรต่างๆนานาเดี๋ยวนี้ครับเป็นเป็นไฟเบอร์ครับใช้ไฟฟ้าทุกอย่างครับเดี๋ยวนี้จะเลี่ยมได้เร็วและสวยคลาสสิกฝ่าสมัยก่อนเยอะแต่ตอนนี้ผมบอกให้ว่าช่างเลี่ยมคนนี้ผมเชื่อว่ายังไม่เก่งสำหรับผมนะในมุมมองของผมนะถือว่ายังไม่รู้การลงน้ำยาการยังไม่รู้การปาดของตะไบนะครับนะผมก็ถือว่าเป็นอิงเป็นคลาสสิกได้นะผมเชื่อว่าหลายๆปีจะหายากขึ้นนะครับเพราะเป็นเลี่ยมใหญ่อ่ะเถิดมาปุ๊บก็จะเป็นคนอีกคนหนึ่งที่เลี่ยมแบบ ธรรมชาติถือว่าเก่งแหละคนนี้ถือว่าเก่งนะครับนะถือว่าเก่งสำหรับผมนะในมุมมองของผมถือว่า ถ้าเป็นช่างก็ถือว่าเป็นช่างที่เนียนแล้วนะครับนะปัดเงาได้ข้างในสวยได้นะครับนะจีวงจีวรเต็มนะครับนะจีวรเต็มนะครับนะนี่จะมีช่องระหว่างแตกลายงาของการเลี่ยมเพราะว่าอยู่มาหลายปีนะครับนะตั้งแต่ปีหกหนึ่งนะครับตอนนี้ก็จะเป็นปีหกสี่ถ้าการการเวลาผ่านไปก็จะประมาณสามปีได้นะครับนะนี่ครับการแตกลายงานะครับนะนี่แตกลายงาไหมครับเดี๋ยวผมจะดูนะครับนี่ เหมือนกันนะครับนะการแตกลายงานะครับนี่เห็นนะครับการแตกลายงานะครับเพราะว่ามันเกิดจากการที่เป็นอะคริลิกเก่านะครับนะแล้วก็อยู่ที่พี่เพื่อนจะเก็บจะเก็บรักษานะครับว่าจะดีไงอ่ะผมให้ดูนะครับนะนี่นี่นี่ นะครับเนี่ยการเริ่มกรอบจะมีสองแบบที่ผมดูนะครับนะแล้วแล้วพี่พี่เพื่อนก็ผมที่ผมพูดเนี่ยคือคนเราไม่ต้องไม่ต้องดูที่กรอบก็ได้นะครับนะเราดูที่บานแท้ก่อนนะครับนะบานแท้นะครับว่าบานแท้ทุกบานเนี่ยจะดูยังไงวันนี้ผมจะไปช้าๆให้กับพี่เพื่อนนะครับนะนี่ครับนี่แล้วข้างหลังจะเป็นจีวรเนี่ยผมจะบอกให้มีอะไรบ้างนะครับนะรุ่นนี้นะก็จะเป็นจีวรเล็กจีวรใหญ่แล้วแต่พี่เพื่อนจะดูนะครับนะนี่ครับนะไม่ว่าจะเป็นจีวร เห็นไหมครับนี่จีวรนี้แล้วก็เถิบมาปุ๊บก็เป็นนิยมนิดนึงก็จะเป็นจีวรตะเข็บเดี่ยวตะเข็บเดี่ยวคืออะไรตะเข็บคู่คืออะไรแต่ไม่ตะเข็บคืออะไรนะครับนะตะเข็บเดี่ยวก็จะเป็นนี่ตรงเนี้ยจะวิ่งลงมาหนึ่งตะเข็บอ่าถ้าเป็นสองตะเข็บจะเป็นแบบนี้ นะครับนะไม่ต้องคิดว่าจะอยู่ใต้ซ้ายใต้ฝาไม่เกี่ยวกันถือว่าเราดูตรงนี้ครับนะตะเข็บตรงนี้หนึ่งตะเข็บสองตะเข็บนะครับนะการเริ่มเกาะนะครับเนี่ยอันเล็กก็มีเห็นนะครับการเล็กก็มีเห็นนะครับ ดูได้นะครับทุกบานจะเป็นอย่างนี้นะครับนะก็พี่เพื่อนเพื่อนสนใจก็ลองศึกษาดูแล้วก็หยิบขึ้นมาดูกันนะครับนะว่าของเราเป็นแบบไหนนะครับนะนี่ครับเห็นนะครับนี่เห็นนะบางรูปเป็นแตกลายงาแบบหมดเลยครับเนี่ยเป็นแตกลายงาเห็นไหมครับเนี่ยชัดๆไหมครับ เห็นนะครับเนี่ยการเริ่มกรอบก็มีหลายแบบเวอร์ชันนะครับนะผมบอกเลยว่าเนี่ยนะตะเข็บเดี่ยวก็จะเป็นจีวรเล็กๆส้มๆนิดนึงการคลาสสิกของนะครับเนี่ยอย่างนี้แตกลายงาเยอะเลยเพราะอายุเวลาของการเริ่มกรอบนะครับนะถ้าพี่ๆใดชอบวินเทจก็ลองดูได้นะครับนะก็เดี๋ยวนี้ผมจะให้ไปทีละช้าๆนะครับนะก็ที่เพื่อนๆก็ดูนะครับนะบางลูกก็จะเป็นกินฝ้าข้างนะครับนะถือว่าเป็นน้ำยาที่ลงไปนะครับเนี่ยเห็นนะครับเนี่ย กินฝ้าฝ้ายังไงก็คือเป็นฝ้าอย่างนี้นะครับเนี่ยฝ้าข้าง นะครับนะเห็นนะครับเนี่ยแบบนี้ เห็นนะครับบางรูปก็ไม่มีบางรูปก็มีนะครับเนี่ยบางรูปบางรูปเป็นอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย อ่าเราไปช้าๆกันนะครับนะให้พี่ๆเพื่อนได้เห็นวันนี้ครับเพราะก็ทักมาเยอะมากเลยครับนะสำหรับคนที่ทักมาก็ไม่เป็นไรผมผมผมนี่คนเริ่มเก่งแล้วนะครับนะแต่ฝ้าก็ยังมีขึ้นแล้วนะครับเริ่มฝ้ามีฝ้าขึ้นหรือมันเกิดจากการที่ผมเรียกว่าเป็นฝ้านะพี่ที่ใดที่เรียกอย่างอื่นก็ไม่เป็นไรนะครับนะเพราะว่ามันเกิดจากการที่ น้ำยาเข้าประสานกันแล้วก็เกิดจากการที่ขึ้นมาตรง แผ่นอะคริลิกนะกันครับนะสำหรับผมผมผมเป็นคนเลี่ยมผมจะรู้ว่าคืออะไรนะครับนะก็อย่างเงี้ย ถ้าคนคนเนี้ยถ้าเขาเป็นนะครับนะถ้าคนสมัยก่อนย้อนกลับไปนะครับนะตอนนี้นะถ้าเป็นช่างตอนนี้นะผมเนี่ยเป็นช่างเหมือนกันเป็นคนช่างเลี่ยมเหมือนกันผมตอนก่อนที่ผมจะมาเป็น ทำพระเต็มตัวผมก็เป็นคนเลี่ยมพระเหมือนกันก็คือถ้าถ้าบางคนนะครับจะต้องใช้ลงน้ำยาปาดไปหนึ่งทีนะครับนะปาดไปหนึ่งทีใช่ไหมครับปาดไปหนึ่งทีปุ๊บแล้วก็ปาดหนึ่งทีปุ๊บแล้วก็น้ำยาลงปุ๊บเนี่ยมันจะขาวแล้วเราก็ต้องเข้าตัวปัด นะครับนะเข้าตัวปัดไม่งั้นอีกทีก็ต้องเป็นลูกหางหนูใบตีเหลี่ยมๆตะไบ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 ให้ออกเป็นเรียบๆนะครับนะไม่ให้เป็นแบ่งๆอย่างนี้นะครับนะต้องเป็นตะไบหยาบนะครับนะถือว่าละเอียดไม่ใช่ตะไบหยาบแต่ตะไบละเอียดนะกันนะครับนะก็จะจะสวยแบบนี้นี่จะออกมาเป็นแบบนี้ นี่จะเป็นแบบนี้นี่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 แบบนี้นี่นะครับนะช่างเนี่ยเหมือนกันเห็นครับเนี่ยมีตะปุ่มตะป่ำเหมือนกันแต่เขาลงด้วยน้ำยาก่อนที่จะลงน้ำยาเนี่ยเขาต้องตะไบให้สะอาดก่อนแล้วเขาลงน้ำยาก็ใสแล้วก็ไปขัดเครื่องเครื่องปัดนะครับนะเครื่องปัดก็จะเงาแล้วแต่ว่าใครจะโดนช่างที่คลาสสิกหรือไม่คลาสสิกนะครับนะช่างเลี่ยมก็มีหลายๆท่านนะครับนะช่างเลี่ยมมีหลายๆท่านครับนะอ่ะเราไปกันเลยนะครับนะ วันนี้เราไปแบบช้าๆชัดๆนะครับนะให้สำหรับพี่ๆเพื่อนสมาชิกที่เล่นวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยชุตินฺธโรวัดโฆสิตารามรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นที่ทุกคนตามหาหลายๆคนนะครับนะทุกคนตามหาหลายๆคนแล้วก็ทุกคนที่ตามหาเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตอนเนี้ยรูปสองหนึ่งนะครับนะรูปสองหนึ่งที่ออกมาปีสองหนึ่งเนี่ยตอนเนี้ยราคาไปไกลมากนะครับนะช่วงจะข้ามแสนแล้วนะครับนะผมบอกเลยว่าบางรูปแสนกว่านะครับนะผมบอกเลยว่าน่าเก็บน่าใช้มากเลยนะครับน่าจะเป็นรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นบูชาครูปีหกหนึ่งนะครับนะรุ่นนี้นะรุ่นนี้จะเป็นบูชาปีหกหนึ่งนะครับนะถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ทุกคนเก็บกันเยอะมากนะครับนะทุกคนเก็บกันเยอะมาก อ่ะผมจะไปช้าๆชัดๆนะครับนะฮะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆวันนี้นะครับนะพี่ๆเพื่อนๆดูนะครับนะดูตรงนี้ยันตุ๊กตานะครับนะยันตุ๊กตาอันนี้ยันพระพุทธเจ้านะครับนะถือว่าอันนี้นั่งหลวงพ่อไปเต็มองค์นั่งขัดสมาธิเพชรนะครับนะนั่งขัดสมาธิเพชรถือว่าขัดสมาธิสวยได้มากนะครับแล้วก็นี่นับชื่อตรงนี้หลวงพ่อกวยชุตินฺธโรวัดโฆสิตารามอำเภอสันนะครับนะจังหวัดชัยนาทนะครับนะถือว่าเป็นอีกรูปหนึ่งที่พี่ๆเพื่อนได้สนใจกันนะครับนะอ่าผมจะซูมให้ใกล้นะครับนะอ่าเนี่ยเราดูนะครับนะตอนนี้เราจะมองไม่เห็นลายน้ำนะครับนะเราจะมองไม่เห็นว่าเม็ดตาเป็นยังไงเราจะไม่เห็นลายขอบแขนของ เอ่อขอบแขนของหลวงพ่อเป็นยังไงชื่อเป็นยังไงนะครับนะอ่ะแล้วผมจะไปทีละช้าๆนะครับนะเดี๋ยวผมจะเริ่มที่ หน้าหลวงพ่อก่อนแล้วกันนะครับนะอ่ะไปไปดูกัน ไปครับเดี๋ยวผมขอกุมใกล้ๆนะครับนะพี่ๆเพื่อนจะได้ชัดๆช้าๆนะครับนะไปเราไปกันเลย อ่า ชัดๆชัดๆนะครับนะเดี๋ยวผมขอเพียงครับนึงนะ อ่าดู นี่นะครับ พี่เพื่อนดูตรงนี้นะผมจะบอกให้นะว่าเราการดูของรูปถ่ายเนี่ยผมบอกให้เลยว่าพี่เพื่อนดูตรงศีรษะหลวงพ่อนะตรงนี้จะเป็นโทนดำ นะครับโทนดำนะครับนะตรงนี้จะเป็นโทนดำ เห็นไหมครับตรงนี้นะตรงนี้นะครับนะจะเป็นโทนดำ ตรงนี้นะครับเป็นโทนดำแล้วเส้นตรงนี้จะขีดขิ้งขีดชิ้นขีดชิ้นคือคล้ายๆที่ตัวยิงนะครับนะตัวของแม่พิมพ์เนี่ยตัวของตัวปิ้นน่ะจะยิงเข้าเฉียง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 อ่ะดู ผมจะบอกเสร็จแล้วผมจะซูมให้ดูช้าๆชัดๆนะ อ่าเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ผมจะนิ่งไว้ให้แพ็คหนึ่งนะครับนะตอนนี้คลิปนี้ผมจะทำให้ช้าๆเลยสำหรับคนที่มือใหม่และมือเก่าหรือกำลังร่วมศึกษาจะได้รู้ว่าดูยังไงผมจะบอกเสร็จแล้วผมจะก็จะเอากล้องส่องไว้ให้แล้วก็ช้าๆไว้ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูเลยนะครับนะเรียนรู้ไปกับผมนะครับนะพี่ๆเพื่อนๆนะครับนะสิ่งที่ผมทำวันนี้ไม่ใช่ว่าผมเก่งแต่ผมทำเพื่อบารมีหลวงพ่อเพราะวันนั้นที่วันที่สิบสองผมไปมาวันที่สี่ผมติดงานพอดีก็เลยไม่ได้เข้าไปงานกฐิน ผมก็บอกหลวงพ่อว่าสิ่งที่ผมทำวันนี้ก็ขอให้ผมบารมีบารมีหลวงพ่อนะครับนะช่วยปกปักรักษาให้ผมด้วยนะครับนะโอเค เห็นไหมครับ รูปเนี่ย เราดูด้วยความคมดูนะครับด้วยความคมศีรษะตรงนี้จะมีสีชมพูแล้วแต่นะครับนะผมบอกกันนะสีชมพูนะครับนะอ่าบางรูปมีไหมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับบางรูปมีไหม บางรูปมีไหมอ่าบางรูปบางรูปมีไหมครับนี่นี่ดู เห็นครับจะเป็นเม็ดสีชมพูเห็นนะครับ เห็นนะครับเนี่ยชัดชัดชัดนะครับนะอ่าเห็นไหมครับแล้วพี่เพื่อนเพื่อนถามผมว่าเนี่ย การเลี่ยมกรอบผมถึงบอกพี่ว่าอันนี้ผมขอขอขอชี้แจงครับนึงนะก่อนที่จะไปดูอีกทีนะการเลี่ยมกรอบพี่ไม่ต้องดูการเลี่ยมกรอบมากถ้าพี่ชอบคลาสสิกบางคนเลี่ยมเดิมอยู่ก็ใช้ได้ต้องเลี่ยมแบบไม่คลาสสิกก็ได้อ่ะแต่รูปมันต้องแท้เหมือนกันทั้งคู่นี่เห็นนะครับ เห็นครับดูตามผมนะดูตามผมอีกรอบนะจะเฉียงนี้ เฉียงเฉียง จากตรงนี้มาเฉียงเข้ามาเฉียง เฉียงเฉียงตรงนี้นะศีรษะหลวงพ่อเอาดูดู เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อ่าเห็นนะครับนะเห็นนะครับนะแล้วก็เฉียงแบบนี้ อ่าเถิดมาปุ๊บนะครับนะผมจะคุมไปให้ถึงอ่าในใกล้ในนิดนึง อ่าดู เห็นไหมครับ เราจะได้รู้ว่าลายน้ำเป็นยังไงพี่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่หลงทางนะครับนะทุกอย่างต้องคม เม็ดตาต้องเป็นเม็ดตาหูต้องเป็นใบหูนะครับนะหูต้องเป็นใบหูนะครับนะอ้าวดู ดูแล้วนะครับดูนะครับ อ่านะครับจะเฉียงเป็นอย่างนี้ พี่เพื่อนดูดีนะดูจะเฉียงอย่างนี้เฉียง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 อ่าโอเคนะเถิบมาปุ๊บพี่ดูเม็ดตาหลวงพ่อดีๆนะครับนะมองไปเนี่ยภาพจะไม่เบลอมองด้วยสายตาตอนนี้ภาพจะไม่เบลอเราต้องมองเม็ดตาให้ดีแล้วก็สันจมูกอ่าดูดู เห็นไหมครับ เห็นไหมครับสันจมูกเม็ดตาเห็นนะครับ อ่าชัดเจนไหมครับอ่าดูนะครับนะอ่าเถิบมาปุ๊บนะพี่เพื่อนเพื่อนดูตรงนี้ นะครับสมาชิกดูตรงนี้นะครับนะดูตรงนี้นะดูตรงนี้นะตรงนี้จะเป็นเส้นขีดแล้วก็ยาวขึ้นมาเลยนะครับตรงนี้นะตรงนี้ไม่มีจะมีเส้นขีดปุ๊บจะจะไปยาวขึ้นหนึ่งคางถึงใบหูนะครับนะอ้าวดู ดูครับ เห็นไหมครับเห็นเส้นหนึ่งไหมครับ เห็นเส้นหนึ่งไหมครับ เห็นไหมครับมีอยู่เส้นหนึ่ง ยาวมากเห็นไหมครับ ยาวมากแล้วขีดขึ้นไปนี่เลย นี่นะครับตรงนี้เลยนะ ขีดตั้งตรงนี้ขึ้นไปเลยนะครับนะขีดปุ๊บลงมานี่เลย นะครับนะอ่ะอันนี้คือใบที่เป็นเลี่ยมสวยอ่ะเราขอดูคลาสสิกมั่งเลี่ยมเหมือนกันไหมอันนี้นะคลาสสิกแบบนี้นะนี่คือคลาสสิกนะอ่ะดูคลาสสิกดู เห็นไหมครับ ทุกอย่างต้องเหมือนกัน ภาพใบแท้ต้องเหมือนกัน ไม่เกี่ยวกับการเลี่ยมกรอบนะครับนะแต่ถ้าคนชอบคลาสสิกก็คือคลาสสิกคนไม่ชอบคลาสสิกก็คือไม่คลาสสิกแต่รูปต้องเหมือนกันเห็นไหมครับ ชัดเจนไหมครับ อ่าเถิบมาปุ๊บนะอ่าตายไปตามต่อเลยนะพี่เพื่อนดูตรงหัวไหล่ ผมบอกให้ก่อนนะครับตรงหัวไหล่เนี่ยจะเป็นเส้นดำแล้วจะมีสีชมพูครอบอยู่นิดนึงนะครับนะสีดำมีชมพูครอบอยู่นิดนึงอ่านะครับนะผมจะดูแบบใบที่ไม่คลาสสิกก่อนนะไอ้คลาสสิกก่อนนะอ่าดู เห็นไหมครับ เห็นไหมครับมีสีดำแล้วครอบด้วยสีชมพูเห็นไหมครับ อ่าอ่าแล้วผมมาใบที่ ไม่คลาสสิกแล้วกันอ่าเราต้องไปควบคู่ด้วยกันเพราะทุกอย่างมันต้องเหมือนกันเห็นไหมครับ อ่านะครับจะเป็นสีดำสีฟ้านิดๆแล้วก็สีชมพูครอบ นะครับนะเราไปด้วยกันนะครับช้าๆนะครับนะอ่า เห็นนะครับโอเคนะครับนะโอเคนะอ่าเถิบมาปุ๊บนะผมขอไปตรงที่แขนหลวงพ่อเลย แขนตรงเนี้ยผมบอกให้ต่อแขนตรงนี้ถึงถึงจบตรงขัดสมาธิเอ่อขัดนั่งขัดสมาธิเลยนะตรงนี้เลยนะพี่เพื่อนดูตรงนี้ดีนะตรงข้อแขนเนี่ยจะเป็นขีดอย่างนี้ ขีดเข้าออกมากันเพราะเป็นลายน้ำตัวเดียวกันอ่ะขีดเข้านี้ อ้าวดู เห็นไหมครับ เห็นไหมครับจะเป็นเส้นขีดมาเห็นไหมครับ นะครับจะมีเม็ดสีข้างในเม็ดสีเขียวสีแดงสีฟ้าสีอะไรต่างๆนานาแต่เราต้องดูขีด เพราะลายน้ำจะคม นะครับนะเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับ อ่าขอบข้างเนี่ยขอบข้างของ อ่าระหว่างตัว แขนเนี่ยครับนะตรงหัวไหล่ลงมานะครับนะจะมีขอบสีเหลืองครอบอยู่อีกนิดนึงอ้าวดูถ้าเป็นของเสริมของเก๊จะเบอร์นะครับนะจะเป็นของเสริมของเก๊จะเบอร์เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ชัดเจนไหมครับอ่าผมจะปล่อยให้พักหนึ่ง ให้เพื่อนเพื่อนพิจารณาดูแล้วดูของตัวเอง นะครับนะอ่านะครับนะอ่าต่อต่อต่อเราไปต่อพี่เพื่อนดูตรงนี้ต่อนะครับนะมาดูขัดสมาธิแขนนั่งสมาธินี่ฝั่งนี้มั่งนะครับดูตรงนี้นะครับนะพี่พี่ที่ผมพูดไปบางครั้งคำพูดจะไม่ตรงกันผมบอกให้ก่อนนะคำพูดจะไม่ตรงกันบางทีพี่เพื่อนดูนั่งเอ่อเป็นขัดสมาธิเพชรหรือเป็นนั่งสมาธิแล้วกันผมเรียกตั้งคู่ควบคู่กันไปดีกว่านะครับน่าดูตรงนี้จะเป็นเส้นขีดยาวมาเลยขีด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 อ่าดูดู เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อ่า โอเคนะครับนะเส้นขีดยาวเห็นไหมครับ อ่าอันนี้เป็นใบที่ไม่คลาสสิกอ่าแล้วผมให้ดูแบบใบคลาสสิกนะครับนะอ่าดูใบคลาสสิก เห็นไหมครับขีดยาวๆเห็นไหมครับนั่นเห็นไหมครับ อ่าโอเคไหมครับ อ่านะครับนะนี่ครับเราดูจบแล้วนะครับนะอ่ะเรามาดูยันตุ๊กตาต่อเลย ผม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 ขอจบตรงที่องค์หลวงพ่อนะมาที่ยันตุ๊กตาต่อตุ๊กตาเนี่ยพี่เพื่อนให้ดูนะครับภาพของเสริมของเก๊เนี่ยจะเบลอ จะไม่ชัดแต่ถ้าเป็นของแท้จะมีเม็ดสีวิ่งอยู่ในเส้นเลยเม็ดสีเนี่ยเม็ดสีเส้นวิ่งแล้วก็มีขอบเหลืองอยู่นะครับนะผมจะไปให้พี่เพื่อนๆดูนะครับนะเส้นในเส้นนะในเส้นนะครับจะมีเม็ดสีวิ่งแล้วก็จะมีสีเหลืองครอบอ่าดูเส้นจะคม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เส้นจะคม เห็นไหมครับ อ่าชัดเจนไหมครับเส้นจะคมจะมีสีเหลืองครอบสีชมพูคมอมไว้หน่อยสีฟ้าอยู่ข้างในเห็นไหมครับ อ่าอันนี้เป็นใบที่คลาสสิกอ่าแล้วขอดูที่ไม่คลาสสิกด้วยอ่าดู อ่าเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับความคมของยันตุ๊กตานะครับนะโอเคนะครับ เห็นไหมครับชัดเจนนะครับนะชัดเจนนะอ่าเราไปด้วยยันอิติปิโสมองตุ๊กตาได้ก็ต้องไปยันอิติปิโสหรือยันพุทธเจ้าแล้วกันนะครับนะหรือยันพุทธเจ้าพูดผิดนะครับนะเป็นยันพุทธเจ้าแล้วกันที่เรารู้จักกันดีก็จะเป็นเหมือนกันเหมือนกันเลยพี่เพื่อนดูเลยความคมความต่อช็อตของเอ่ออุลมขึ้นไปนะครับนะพี่เพื่อนดูตรงนี้นะตรงเนี้ยต้องคมอ่าดูอันนี้เป็นใบที่ คัดไม่คลาสสิกนะอ้าวดู เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ จะชัดจะคมมีอมเหลืองไว้นะครับนะเห็นนะครับเนี่ย อ่าผมจะทิ้งไว้แป๊บนึงนะให้สำหรับคนสมาชิกที่กำลังดูอยู่อ่าดู อ่านะครับอ่าผมมาที่ใบ คลาสสิกบ้างอ่าโอเคดู เห็นไหมครับ เหมือนกัน ภาพจะไม่เบลอจะคมเดี๋ยวผมดูให้อีกรอบหนึ่ง อ่าชัดเจนนะครับ อ่านะครับนะนะครับนะครับนะคลาสสิกนะครับนะแล้วก็เรามาดูตรงไหนต่อผมจะบอกอันนี้จะเป็นจุดสำคัญที่ผมจะบอกให้เลยนะครับนะถือว่าเป็นจุดที่ผมมองเป็นที่ถ้ามองส่วนตัวผมนะผมมองเป็นที่แรกแล้วกันสำหรับผมนะผมมองเป็นที่แรกนะครับนะอ่ะดู ดูคำว่าหลวงพ่อกวยชุตินทโรหรือวัดโฆสิตารามหรืออำเภอสันและคือชัยนาททุกอย่างต้องดูนะครับนะชื่อตรงเนี้ยสำคัญที่สุดสำหรับผมนะสำหรับผมนะครับนะชื่อจะคมจะไม่เบอร์อ่าดู ดู เห็นไหมครับดูคำว่าหลวง นะครับหอยหีบอ่ะผมจะดูให้อีกรอบนะจะดูให้อีกรอบนะ อ่าดูนะดูนะดูนะ อ่าดู ชัดไหมครับ เห็นไหมครับจะชัดอย่างนี้ครับจะมีเส้นอยู่ข้างในอีกเส้นหนึ่งเห็นไหมครับจะเป็นเส้นสีเขียวสีเหลืองสีฟ้าครอบอยู่แล้วก็มีเส้นในสีฟ้า เห็นนะครับผมจะซูมไปเรื่อยๆนะครับนะให้สำหรับคนที่มองศึกษาอยู่นะครับนะจะได้เป็นแนวทางเห็นนะครับ เห็นไหมครับจะมีเส้นสีฟ้าอยู่ข้างในนะครับนี่ตัวแท้จะเป็นแบบนี้จะคม เห็นนะครับอ่าดูมาตรงที่วัดโคบ้าง เห็นนะครับ นี่แล้วก็มาอำเภอสันนะครับนะเห็นไหมครับเนี่ย อ่าแล้วมาชัยนาทต่อเลย อ่าโอเคนะอ่าเดี๋ยวเรามาดูอีกใบหนึ่งว่ามันเป็นเหมือนกันไหมอ้าวดู อ่าเห็นนะครับ เหมือนกันเลยนะครับเห็นนะครับเนี่ย ผมจะไปช้าๆนะครับนะผมจะไปช้าๆให้ เห็นไหมครับ ชื่อจะไม่เบอร์อ่าดูตรงวัดโค เห็นไหมครับ อ่าอำเภอมั่ง อ่าจังหวัดบ้าง อ่านี่นะครับนะเนี่ยครับจุดที่ผมดูนะครับนะแล้วอีกที่หนึ่งอ่าพลิกด้านหลังมานะครับนะผมขอข้อนิดนึงนะที่เพื่อนดูให้สังเกตนะครับนะข้างใดข้างหนึ่งต้องมีเม็ดสีข้างแต่จุดจบจ่ายตังต้องมีอยู่แล้วนะครับนะเพราะบางทีการตัดกระดาษเนี่ยบางทีตัดโดนที่มีเม็ดสีวิ่งข้าง แต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมเจอต้องมีเม็ดสีวิ่งข้างอ่าดูดูดู นะครับดูนะเห็นไหมครับนี่เม็ดสีวิ่งข้าง ดูนะครับนี่เม็ดสีวิ่งข้างอ่าผมขอซูมชัดๆเลยให้เพื่อนๆได้ดู แป๊บนึงนะครับนะผมให้ดูชัดๆนะ อ่าชัดยังครับ เห็นนะครับเม็ดสีวิ่งข้าง อ่าอันนี้เป็นใบไหนใบคลาสเออไม่คลาสสิกอ่าเดี๋ยวผมให้ดูคลาสสิก เดี๋ยวผมให้ดูคลาสสิกนะอ่าดูนะผมขอเคาะก่อนนะเพราะว่าจีวรจะได้ตกลงมาหน่อย จะได้เห็นขอบข้างเอาดู เห็นครับนี่ เห็นนะครับจะเป็นเม็ดสีวิ่ง นะครับนะอ่าดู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  อ่าเม็ดสีวิ่งนะครับนะ ภาพมันจะจับตรงจีวรก่อนฟาร์มให้เห็นชัดแต่เขาไม่ได้จับตรงนี้เพราะว่าผมต้องผมขอเคาะนะอนุญาตเคาะนิดนึงนะ จะได้อยู่ริมหน่อยอ่าจะได้เห็นอ่าดูนะขอโทษนะอนุญาตนะครับนะที่ผมต้องเคาะเพราะผมจะให้เพื่อนๆได้เห็น เห็นนะครับอ่าซูมนิดนึงอ่าดูนะดูนะ นี่เห็นเม็ดสียัง ชัดเจนไหมครับ เนี่ยครับ จุดจ่ายตังค์อีกที่หนึ่งที่ผมต้องดู อ่า เห็นนะครับ แค่นี้พี่เพื่อนเพื่อนก็จะเข้าใจละ นี่คือตะเข็บคู่นิยมสุดนะครับนะ อันนี้ตะเข็บเดี่ยวลองมา แล้วก็ไม่ตะเข็บจะเป็นแบบนี้ นี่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 ไม่ตะเข็บแบบนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะครับนะ ให้พี่เพื่อนเราร่วมศึกษากันให้เข้าใจ นี่นี่ อันนี้ไม่ตะเข็บ เห็นนะครับ ผมบอกเลยว่าการศึกษาดีที่สุด ที่พี่เพื่อนจะได้ไม่โดนนะครับนะ วันนี้ผมรองบารมีปู่ทิมนะครับนะ ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับนะ ก็ฝากพี่ๆเพื่อนด้วยนะครับนะพี่ๆท่านใดที่อยากจะเช่าบูชากับผมนะ นี่ทักมาทางไลน์ผมเลย นี่คือใบทำธุรกรรมผม ก็คือ Facebook ผมชื่อรองบารมีปู่ทิมนะครับนะรองบารมีปู่ทิม ไอ ดี ไลน์ผมก็ L O N G สองห้าสองเจ็ดสี่เก้า หรือเบอร์โทรผม ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า ห้า สี่ เจ็ด นะครับนะนี่นี่คือ คิว อาร์ code ยิงมาได้เลยนะครับนะวันนี้ผมรองบารมีปู่ทิมนะครับนะก็ต้องกราบขอขอบคุณมากนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่กดติดตามช่อง YouTube ผมนะครับนะก็ขอบารมีหลวงพ่อให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอสมปรารถนานะครับนะณสิวังพรมมามะอะอุนะครับนะขอบารมีหลวงพ่อคุ้มครองนะครับนะวันนี้ผมรองบารมีปู่ทิมก็ต้องกราบขอโทษ ขออภัยคำพูดอะไรที่ผมพูดจาไปดีหรือไม่ดีวจีกรรมมโนกรรมกรรมทั้งหลายอโหสิกรรมให้น้องคนนี้ด้วย ผมรองบารมีปู่ทิมก็ต้องขอจบ อี พี นี้ รูปถ่ายหลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโฆสิตารามปีหกหนึ่งรุ่นบูชาครูนะครับขอบคุณครับ